โรงเรียนบ้านแม่แพน้อย ยินดีต้อนรับ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแม่แพน้อย ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลกองก๋อย อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียน เก้าสิบสาม คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวอัญชลี กิจเมือง ครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สิบ คน โรงเรียนบ้านแม่แพน้อย ได้ดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ หนึ่ง ด้านป้องกัน สอง ด้านการค้นหา สาม ด้านการรักษา สี่ ด้านการเฝ้าระวัง ห้า ด้านการบริหารจัดการ มาตรการที่ หนึ่ง ด้านการป้องกัน โรงเรียนมีการดำเนินการห้องเรียนสีขาว มีการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ การสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติด เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ตามกลุ่มสนใจ เพื่อสร้างความตระหนักและปลูกจิตสำนึกไม่ให้นักเรียนไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด กลยุทธ์กิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีองค์ประกอบ สี่ ด้าน คือ มีแหล่งเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม และสร้างสรรค์ด้านกิจกรรม มาตรการที่ สอง ด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านแม่แพน้อย ได้ดำเนินการตามมาตรการด้านค้นหา เพื่อทำการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคลตามระบบการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือ มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนกลุ่มเสี่ยงต่อกลุ่มเสพกลุ่มติด มีการคัดกรองจำแนกกลุ่มนักเรียนออกเป็น ห้า กลุ่ม คือกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า และรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดต่อยาเสพติดให้หน่วยงาน ต้นสังกัดทราบทุกภาคการศึกษา มาตรการที่ สาม ด้านการรักษา โรงเรียนบ้านแม่แพน้อย มีนโยบายในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่เป็นกลุ่มเสพ กลุ่มติด เข้าสู่ระบบการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง และมีการจัดตั้งคลินิกสมานรักในสถานศึกษา เพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือนักเรียน มาตรการที่ สี่ ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านแม่แพน้อย จัดให้มีตู้แดงสมานรัก เพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข รวมทั้งมีเครือข่ายจากทุกภาคส่วนในการดำเนินเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดและอบายมุข มาตรการที่ ห้า ด้านบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านแม่แพน้อย มีการแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการปฏิบัติการ และคณะทำงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ จัดทำแผนปฏิบัติการ อำนวยการ กำกับ ติดตาม ประเมินผล สรุปรายงานต้นสังกัด และการประสานงานกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข